ครับก็คลิปนี้นะครับ ผมก็จะสอนต่อจากคลิปที่แล้วคือจะทำในส่วนของไม้แบบคานนะครับ ก็คือไม้แบบคานทั้ง3ด้านนะครับในส่วนของชั้น2นะครับ แล้วก็ชั้น1ก็จะเป็นไม้แบบคาน2ด้านนะครับ แล้วก็จะเป็น ดินถมนะครับ ใต้ท้องคานนะครับ เพราะว่ามันเป็นในส่วนที่เป็นคานคอดินนะครับ ก็จะไม่มีไม้แบบ ด้านล่างนะครับ แล้วก็จะเป็นไม้แบบเสานะครับ ต่างๆทั้งหมด ของเรานะครับ แล้วจะรวมถึงที่การสร้างคานแบบ assembly นะครับ แล้วก็การใช้ เทคนิค offset ของตัวเครื่องมือ Profile Dialog นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ก็คือเดี๋ยวผมจะทำการสร้างในส่วนของ ตัว ดินถมนะครับ ที่อยู่ใต้คานนะครับ เราก็ไปที่ Profile Dialog นะครับ เราก็จะไปที่ในตัวของ ทรายอัดแน่นนะครับ ที่เราได้เซฟข้อมูลไว้ จาก EP ก่อนๆนะครับ ทีนี้นะครับเราก็จะมาปรับค่า ให้เท่ากับตัวคานของเรานะครับ ก็คือเราจะเอาโซ่ตรงนี้ออกก่อนนะครับ ตรงนี้ เราจะใช้ลึกประมาณ 10 เซนนะครับ ส่วนอันนี้นะครับเราก็จะ อยู่ที่ 20 นะครับ แบบนี้นะครับ เราก็จะลองวาดดูนะครับ มันก็จะได้แบบนี้นะครับ ทีนี้นะครับ บางทีถ้าเราเนี่ย วาดจากข้างล่างนะครับ แบบนี้ มันอาจจะยาก หรือบางคนเนี่ยอาจจะไม่ถนัดนะครับ คือสมมติถ้าเราวาดจากข้างล่างอย่างนี้ เราก็อาจจะใช้เครื่องมือนี้ก็ได้นะครับ เป็นเครื่องมืออันนี้ offset นะครับ สมมุติว่าเราจะกดวาดจากข้างบนนี้ใช่ไหมครับ เราก็จะเขียนตรงนี้ว่า ลบนะครับ 0.45 นะครับ เท่ากับความยาวคานของเรานะครับ เราวาดนะครับ เราก็จะวาดจากข้างบนได้เลย แบบนี้นะครับ ปุ๊บ ตัวดินก็จะไปอยู่ข้างล่างแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองวาดแบบลอยๆให้ดูนะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะเป็นแบบนี้ ปุ๊บ จากปกติ ก็คือถ้าเราไม่ปรับนะครับ เวลาเราวาดปุ๊บ มันก็จะอยู่ข้างบนไปเลย แบบนี้นะครับ ทีนี้พอเราปรับปุ๊บก็คือ เวลาเราวาดนะครับ มันก็จะนับจากจุดที่เรา สร้างลงไปนะครับ ก็คือเป็นระยะ 45 เซนนะครับ แบบนี้ เราก็จะได้ตัว ทรายหยาบนะครับ แบบนี้ นี่ครับ เราก็วาดต่อได้เลยครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับคนถนัดนะครับ คือถ้าเราอยากจะวาดข้างล่างก็ได้ครับ แต่เราก็ต้องคอยมาหมุนปรับมุมมองครับ เพื่อให้ง่ายต่อการวาดของเรา หรือถ้าเราจะใช้ตัว offset ก็ได้มันก็จะสะดวกกว่านะครับ เราก็วาดไป ที่คานนะครับ ตัวคานคอดินของเรานะครับ ตัว ทุกต้นเลยนะครับ นี้เราก็ลองเช็คดูอีกทีครับ หมุนดูนะครับ ว่าเราวาดเสร็จครบทุกอันหรือยังนะครับ ทีนี้นะครับ ต่อไปก็คือจะเป็นในส่วนของ การทำไม้แบบนะครับเราจะเริ่มทำจากไม้แบบของตัว คานก่อนนะครับ แล้วก็ไปที่ตัวแว่นขยายนะครับ ในของ Profile Dialog นะครับ ทีนี้เราก็ไปเลือกในส่วนของ Formwork นะครับ ก็คือไม้แบบของเรา นี่นะครับ พอเราได้แล้วนะครับ เราก็จะมากำหนดนะครับ โดยไม้แบบของเรานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น หนา 0.1 0.015 นะครับ ก็คือหนาเซนครึ่งนะครับ ในส่วนของข้างบนก็จะเป็น 0.45 นะครับ เดี๋ยวเราก็จะลองวาดดูก่อนครับ แบบนี้นะครับ ทีนี้ครับเราก็ทำการ วาด ในส่วนของคานทั้งหมดของเราเลยนะครับ เราทำนะครับ เราก็ค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อ ตัวงานของเรานะครับ จะได้ไม่เกิดความผิดพลาดในการทำแล้วก็ต้องมีความรอบคอบนะครับในการทำงานด้วยนะครับ ในส่วนของคานคอดินนะครับ เราก็จะใส่ไม้แบบแค่2ด้านพอนะครับ เพราะว่าข้างล่างเนี่ยเราก็จะใช้เป็นตัวทรายหยาบนะครับ ในการรองพื้นข้างล่างนะครับ เราก็จะไม่ใช้ไม้แบบ เทคนิคนะครับ อยากให้มันทำครบก็คือพยายามทำไล่นะครับ เป็นห้องๆไปนะครับ หรือ ทำไล่จากด้านใดด้านหนึ่งนะครับ สมมุติถ้าเราทำจากด้านใดด้านหนึ่งอย่างเช่นนะครับผมเริ่มทำจากด้านนี้นะครับ ผมก็ต้องทำอาคารตัวนี้นะครับ ตัวนี้ไปนะครับ แล้วก็ตัวนี้ แล้วก็มาตัวนี้นะครับ แบบนี้นะครับ นี่พอด้านนี้เสร็จแล้วนะครับ เราก็หมุนมาทำด้านนี้ต่อนะครับ คือพอเราทำครบ4ด้านนะครับ เราก็จะก็คือเหมือนเป็นการเช็คงานของเรา งานเราก็จะได้ ไม้แบบของคานทุกอันนะครับ แต่เราก็ต้องคอยดูดีๆนะครับ ถ้ายิ่งบ้านเรานะครับ มี หลังที่ใหญ่นะครับจำนวนคานที่เยอะ เราก็ต้องดูให้รอบคอบนะครับ ว่าเราใส่ไม้แบบครบหรือเปล่านะครับ นะครับ ทีนี้นะครับเราก็จะได้ไม้แบบของ ตัวในส่วนของคานคอดินนะครับ แล้วก็ในส่วนของทรายหยาบแบบนี้นะครับ ทีนี้นะครับเราก็จะทำในส่วนของ ไม้แบบของตัวเสานะครับไม้แบบตัวเสานะครับผมก็จะทำเป็น2ช่วงนะครับก็คือไม้ท่อนแรกนะครับก็คือผมจะทำตั้งแต่ชั้นนี้นะครับจนถึงระดับท้องคานชั้น2นะครับก็คือจะได้ระยะ 2.85 นะครับอันนี้ของเราก็จะเป็น 2.85 นะครับ เราก็ต้อง แบบนี้นะครับก็จะพอดี เราก็จะใช้ลูกศรนะครับในการล็อกแกนนะครับ ให้มันวนมาบรรจบกัน แบบนี้นะครับ ต่อไปนะครับเราก็จะทำในส่วนของข้างบนต่อนะครับ เราก็ใช้เทปนะครับวัดขึ้นไป ตรงนี้นะครับอันนี้ 2.95 นะครับ เราก็จะใส่ค่า ตรงนี้นะครับเป็น 2.95 นะครับ เราก็จะได้แบบนี้แล้วนะครับ นี่ครับเราก็จะ เมฟกรุ๊ปตัวไม้แบบไว้ก่อนนะครับแล้วเราก็จะทำการก๊อปนะครับแล้วก็นำมาวางนะครับ เราก็จะ move นะครับ ตัวไม้แบบออกมานะ Ctrl 1ครั้งนะครับเพื่อเป็นการ Copy ตัวชิ้นงานออกมานะครับแล้วเราก็ให้ไม้แบบนะครับให้อยู่ในแนวแกนเดียวกันนะครับ แล้วก็มาวาง แล้วก็ก๊อป move อีกทีนะครับแล้วก็ Ctrl นะครับ แบบนี้นะครับ เนี่ยผมก็จะก๊อปทีละ3ตัว วางแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ เราก็จะได้แล้วนะครับในส่วนของไม้แบบของตัว คานคอดินนะครับ แล้วก็เสาชั้น 1 ชั้น 2 นะครับ ทีนี้นะครับเราก็จะมาทำในส่วนของไม้แบบคานชั้น 2 นะครับ โดยนะครับผมจะสอนใช้อีกหนึ่งวิธีก็คือจะเป็นการใช้เครื่องมือ assembly ของเรานะครับ ก็คือจะเป็นการสร้างทั้งคานนะครับ แล้วก็ไม้แบบของเรานะครับ แล้วเราก็จะดึงนำโปรไฟล์ที่เราสร้างไว้นะครับ มาใช้ในการสร้างของเรานะครับ ขั้นแรกนะครับก็คือในส่วนของคานเราเราจะมีขนาด 0.2 คูณ 0.45 นะครับ เราก็ไปที่ตัว Profile Dialog เลยนะครับ ไปที่ตัว คอนกรีตโครงสร้างของเรานะครับ ก็คือเราจะทำสร้างคานขึ้นมาใหม่ครับ จะเป็น 0.45 นะครับ คูณด้วย 0.2 นะครับ นี้นะครับ เราก็จะหมุนตรงนี้ก่อนนะครับ ให้เป็น 90 นะครับ ปรับตรงนี้ ทีนี้ครับ เราก็จะนำตัว คอนกรีตนะครับ ที่เราได้สร้างตัวโปรไฟล์ของเราเนี่ยครับ เราก็สร้างขึ้นมานะครับ เราก็จะลากเส้นตามแนวแกนสีแดงเลยนะครับ เวลาเราจะใช้ assembly นะครับ เราต้องสร้างวัตถุนะครับ ไปในแนวแกนสีแดงเท่านั้นนะครับ อย่างนี้นะครับ พอเราได้ในตัวคานเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะไปในส่วนของไม้แบบนะครับ นี้เราก็จะสร้างไม้แบบต่อจากแบบเมื่อกี้เลยนะครับ ก็จะเป็น 0.45 นะครับ นี้ก็จะเป็น 0.015 นะครับ แบบนี้นะครับ ทีนี้นะครับ ด้านล่างนะครับ เราก็จะทำเหมือนกันนะครับ เราก็จะวัด ตรงนี้นะครับ ก็จะได้ 0.23 นะครับ ข้างบนนี้ก็จะเป็น 0.23 นะครับ แบบนี้นะครับ เราก็มูลงมาอย่างนี้ก็ได้นะครับ เราจะได้ คานหน้าตาแบบนี้แล้วนะครับ ในส่วนของคานชั้น 2 ของเรานะครับ ทีนี้นะครับ เราก็จะเปิดในส่วนของ Profile Dialog นะครับ ทีนี้ครับ เราก็จะลากคลุมแบบนี้นะครับ ให้ตัวชิ้นงานของเราเป็นสีฟ้านะครับ แบบนี้นะครับ แล้วกดไปที่ Auto Assembly from Selection นะครับ ปุ๊บมันจะเป็นการดูดข้อมูลของตัวคานที่เราวาดขึ้นมานะครับ ถ้าของนักเรียนคนไหนครับที่ไม่ขึ้นแบบนี้ ถ้าเรากดเลือกชิ้นงานแล้วนะครับ แล้วมันไม่ขึ้นแบบนี้แสดงว่าขั้นตอนในการวาดของเรานะครับ ก็คือไม่ได้วาดไปในแนวแกนสีแดงครับเดี๋ยวให้ดูอีกทีนะครับ นี่ลบไปก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะทวนให้อีกหนึ่งรอบนะครับ ขั้นแรกเราก็ เปิดไปในส่วนของคอนกรีตของเรานะครับ ใส่ขนาดคานของเรานะครับ ก็คือจะเป็น 0.45 นะครับ คูณด้วย 0.2 นะครับ แบบนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมก็จะสร้างคานออกมานะครับ 1 เมตรนะครับ พอเราได้ในส่วนของคอนกรีตของตัวคานเราแล้วนะครับ เราก็จะไป ทำในส่วนของไม้แบบนะครับ ก็คือกดที่ Formwork นะครับ เหมือนเดิมเลยนะครับปลดโซ่ตรงนี้ออกก่อนนะครับ ไม้แบบเรานะครับ ก็จะด้านข้างนะครับ ก็จะมีขนาด 0.45 นะครับ หนา 0.015 นะครับ ก็คือ 1 เซนครึ่งนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วเราก็วาดไปตามแกนสีแดงนะครับ เห็นไหมครับ แบบนี้นะครับ นี่เราก็จะวาดไปตามแนวแกนสีแดงแบบนี้นะครับ พอเสร็จแล้วนะครับ เราก็ทำในส่วนของไม้แบบด้านล่างนะครับ ก็คือ ตรงนี้ก็จะเหลือแค่ 23 เซนนะครับ แบบนี้นะครับ เราก็จะได้ในส่วนของคานชั้น 2 แล้วนะครับ กับไม้แบบอีก 3 อันนะครับ ทีนี้นะครับ เปิดในส่วนของ Assembly Dialog นะครับ พอเปิดขึ้นมานะครับ จะเป็นหน้าต่างอันนี้นะครับ อันนี้ก็คืออันที่ผมวาดไปเมื่อกี้นะครับ ทีนี้นะครับ เราก็ครอบชิ้นงานนะครับ ให้เป็นสีฟ้าทั้งหมดนี้นะครับ กด Auto Assembly from Selection นะครับ ก็คือในส่วนของล่างขวานะครับ ที่มีตัว A นะครับ พอกดแล้วก็จะเป็น ลักษณะแบบนี้นะครับ ก็คือเราสามารถดึงข้อมูลของตัว คานที่เราสร้างไว้นะครับ ออกมาได้แล้วนะครับ คือเวลาเราจะสร้างเนี่ย เราก็มา build ตรงนี้นะครับ เวลาเราใช้เนี่ยเราก็ ลากไปได้เลยนะครับ เห็นไหมครับก็คือในส่วนนี้เราก็แค่ทำการลากระยะของคานที่เราตามต้องการนะครับแล้วตัวชิ้นงานของเราเนี่ยก็จะออกมาในส่วนของคอนกรีตไม้แบบนะครับ เราก็จะได้ไม่ต้องไปเสียเวลานั่งวาดคอนกรีตนะครับแล้วก็ไม้แบบ3ด้านนะครับ เราก็จะทำการวาดแค่อันเดียวแล้วก็ก๊อปตัวข้อมูลนะครับไปใช้ได้เลย ทีนี้นะครับเสร็จแล้วเราก็จะเขียนไว้นะครับในส่วนของอันนี้ก็จะเป็นคานนะครับ คานนะครับ 0.45 นะครับคูณ 0.2 นะครับ 0.45 เมตรคูณ 0.2 เมตรนะครับแล้วก็เซฟนะครับ แล้วเราก็กดโอเคนะก็คือจะเป็นการเซฟเสร็จสิ้นแล้วนะครับ ทีนี้นะครับเวลาเราจะใช้งานก็ในส่วนของอันนี้นะครับ เวลาเราจะใช้งานนะครับเราก็ อาจจะวาดทับตัวนี้ไปก่อนนะครับอย่างนี้ครับเราก็จะวาด ทับไปในส่วนของคานที่เหลือนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ ถ้าเราจำไม่ได้นะครับเราก็ไปเปิดในส่วนของแบบคานของเรานะครับ ในแปลนขยายนะครับคานชั้น2นะครับ ทีนี้นะครับพอเสร็จแล้วเราก็จะลองเปิดตัว layer ของไม้แบบนะครับ แบบนี้นะครับเพื่อเป็นการเช็คนะครับว่าในส่วนไหนของเรานะครับ ที่ยังไม่ได้ทำไม้แบบบ้างนะครับ นี่เราตรวจเช็คให้เรียบร้อยนะครับ นี่ครับเราก็จะลองเช็คราคาดูนะครับ อันนี้อยู่ที่ 150,000แล้วนะครับ บ้านของเรานะครับอันนี้ ก็จะเป็นในงานต่างๆนะก็จะมีงานคอนกรีตหยาบคอนกรีตโครงสร้างนะครับ ทรายหยาบรองพื้นเสาเข็มนะครับตะปูมีไม้แบบก็มีตะปูนะครับแล้วก็งานตัดหัวเสาเข็มต่างๆนะครับ นะครับแล้วเราเซฟงานไว้นะครับ เช่นถ้าเพื่อให้ง่ายนะครับเราก็อาจจะ เซฟ ไม้แบบพวกนี้นะครับ ในตัว outliner นะครับไว้นะครับ แบบนี้นะครับเราก็จะเซฟให้มันเป็นหมวดหมู่ให้เรียบร้อยนะครับ เซฟอีกหนึ่งทีนะครับ ก็คลิปนี้นะครับก็ ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็คือในส่วนของเทคนิคต่างๆครับ พยายามใช้ให้ชำนาญนะครับ แล้วก็ใช้ให้คล่องมือนะครับ ในส่วนของปุ่มคีย์ลัดต่างๆนะครับ เวลาเราทำงานเนี่ย เราจะได้ทำงานได้อย่างมีความต่อเนื่องนะครับ แล้วก็คล่องแคล่วนะครับ เวลาเราทำงานเนี่ยมันก็จะได้ประหยัดเวลามากขึ้นนะครับ ถ้ายิ่งเรา รู้ทริค เล็กๆน้อยๆนะครับ แล้วก็รู้ในส่วนของปุ่มคีย์ลัดต่างๆนะครับ ในการประยุกต์ใช้ในงานของเรา ในส่วนของคลิปหน้านะครับ ก็จะเป็นในส่วนของการทำ แผ่นพื้นสำเร็จนะครับ แล้วก็พื้นหล่อในที่นะครับ ก็ EP นี้นะครับขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ